สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ โรคร้ายๆไม่ตายง่ายๆครับ มาพบกันอีกครั้งวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ก็น่าจะได้ยินกันมาพอสมควรใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคำว่ามะเร็ง โอ้โห พอได้ยินปุ๊บแล้วก็เนี่ย แข้งขานี่อ่อนกันเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่บอกว่าปัจจุบันแล้วโรคร้ายๆไม่ตายง่ายๆถ้าคุณสามารถที่จะรู้ก่อนที่มันจะถึงขั้นที่รุนแรงมากๆ เช่นขั้นสุดท้ายกระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วนั้นเนี่ย การรักษาเนี่ยก็แทบจะทำให้หายได้ดีพอสมควรเลยครับผม ถ้ายิ่งเป็นขั้นแรกๆเนี่ย โอ้โห อยู่ได้นานจนลืมกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างอื่นเสียชีวิตกันก่อนที่จะเป็นมะเร็งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครับ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตื่นตกใจครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับว่า เอ้ย แบบไหนล่ะ ที่น่าจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่ เฮ้ย อย่างเงี้ยเป็นแล้ว อย่างเงี้ยสงสัยแล้ว ต้องมาหาคุณหมอให้ตรวจ อันดับแรกสิ่งที่ต้องสังเกตเลยครับ ก็คืออุจจาระที่ออกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่อุจจาระที่ออกมา มีลำเล็กลงนะครับ มีลำเล็กลงกว่าปกติ แบบ บ่อยๆเลยแทบทุกวันเลยดู เอ๊ะ ปกติเนี่ยก้อนจะค่อนข้างใหญ่หน่อย แต่หลังๆออกมาเท่าแค่นิ้วก้อยเนี่ย ให้สงสัยเลยครับว่าเฮ้ยเรามีก้อนในลำไส้หรือเปล่า เพราะว่าอุจจาระที่จะผ่านมาจากลำไส้เนี่ยจะต้องผ่านรูที่เล็กลง เพราะฉะนั้นอุจจาระเลยลีบแบนครับผม อันนี้คืออันแรก อันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอุจจาระมีเลือดที่เคลือบออกมากับอุจจาระ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าออกมาเต็มเยอะเลย อันนั้นก็อีกโรคหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่จะเลือดออกไม่มาก โรคที่เลือดออกมากส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของริดสีดวงทวารมากกว่า เลือดที่ออกจากก้อนเนื้อร้ายเนี่ยจะออกแบบ เห็นจากตัวอุจจาระเนี่ยอาจจะเป็นเส้นๆหรืออาจจะเป็นสีดำคล้ำนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มีหลากหลาย เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามถ้าอุจจาระเนี่ยมีสีแปลกหรือมีสีดำหรือมีเลือดปน อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องมาพบแพทย์อยู่แล้ว อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ อันต่อมาก็คือมีท้องผูกสลับท้องเสีย โอ้ฟังแล้วงงท้องผูกสลับท้องเสียทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเมื่อมีก้อนเนี่ยมาอุดตันในลำไส้ใหญ่เนี่ยนานๆ เราก็จะเกิดอาการท้องผูกใช่ไหมครับ เพราะเราถ่ายไม่ออก คราวนี้ร่างกายเราก็เอ้ย ไม่ไหวอะถ้าถ่ายไม่ออกท้องแตกแน่ อุจจาระเนี่ยก็จะเริ่มละลายละลายตัวปุ๊บ แล้วก็ไหลออกมาทีละนิดทีละนิด เหมือนเป็นเหลวๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีลักษณะก็คือท้องผูกสลับท้องเสีย อันนี้เป็นอาการที่ต้องระมัดระวังแล้วก็รีบมาพบแพทย์ครับ อันต่อมาก็คือมีน้ำหนักลดครับ น้ำหนักลดเนี่ยต้อง ชัดเจนนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่า3เดือนลด2ขีดเหมือนที่เราชอบลดน้ำหนักกันนะครับ3เดือนลดได้2ขีดก็ดีใจละแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่คือ3เดือนเนี่ยลดที5กิโลถึง10กิโลครับอันนี้ต้องรีบมาพบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับผม เป็นไงครับถ้าเรารู้ก่อนว่าไออาการแบบนี้น่าจะเป็นมะเร็งลำไส้นะแล้วเรารีบมาพบแพทย์นะครับตรวจเจอผ่าตัดได้รักษาได้นะครับผมอย่าพึ่งตื่นตระหนกตกใจนะครับการแพทย์สมัยปัจจุบัน ดีขึ้นมากๆแล้วครับลองมาพบคุณหมอแผนปัจจุบันดูก่อนอย่าพึ่งตกใจกันไปครับ โรคร้ายๆไม่ตายง่ายๆครับ รู้ก่อนป้องกันก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ